ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึงนะคะ วันนี้ก็มาแบบหน้าสดเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าน่าจะเห็นกันแล้วเนาะว่าเราจะมารีวิวอะไรนะคะปาล์มได้มีโอกาสทดลองใช้ 1-2 วันแล้วนะคะ ประมาณ2วันนะคะ ก็รู้แล้วแหละว่าใช้ตัวนี้แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่ปาล์มจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือ Nee Cara Fixi a Lightweight Makeup Veil for All Day Long ดูดิชื่อยาวมาก แล้วก็อันนี้คือเบอร์ N20 นะคะ เป็น cushion ยูนิคอร์นแบบนี้คือมีความน่ารักมุ้งมิ้งมาก ๆ เลย สีที่ปาล์มใช้นะคะก็คือเป็นเบอร์ N20 นะคะ ซึ่งเขามีด้วยกันทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ มี N20 N21 และ N22 นะคะ โดย N20 เนี่ยจะเป็นเบอร์ที่เข้มที่สุดปาล์มก็บอกแม่ค้าว่าขอเบอร์ N20 เลย เพราะว่าเรามีโอกาสลอง N22 และ N21 สำหรับผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Nee Cara ที่เป็นรองพื้นแล้วก็ cushion กันมาแล้วนะคะ ก็รู้แล้วแหละว่าสีมันค่อนข้างแบบขาวนะ แต่ไอ้ cushion ตัวหนึ่งที่ปามี ก็คือตัวนี้นะที่เคยรีวิวไปเมื่อแบบนานมากแล้วยังใช้อยู่อันนี้เป็นเหมือนตลับด้านในอันที่2แล้วนะคะ ก็ยังใช้อยู่คือใช้ N21 นะคะ ซึ่งมันสีพอดีพอดีเป๊ะ แต่ไม่รู้ทำไมรู้สึกว่าลองซื้อ N20 มาใช้ ซึ่งก็เข้มกว่าผิวไปเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าของเป็นยังไงคือ ตลับมันมีความมุ้งมิ้งกิงกล่องแก้วน่ารักมากๆ แล้วก็พับก็เป็นแบบสีแบบชมพูน่ารักแล้วก็มีคำแบบยูนิคอร์นตรงสายคาดตรงนี้นะคะ พอเปิดแผ่นพลาสติกมาก็จะใสเลย แล้วก็เป็นข้างในก็จะเป็นสีแบบม่วงๆนะคะ แล้วก็นี่เป็นตัวของ ตะข่ายฟองน้ำเขานะคะ น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเรามาลงให้ดูกัน ซึ่งปกติปามจะใช้ฟองน้ำแต่วันนี้จะใช้กับตัวพับ cushion อันนี้นะคะ ก็จะได้ cushion มาประมาณนึงนะคะ ซึ่งตอนนี้มันมีรอยแดงตรงนี้นะคะ ซึ่งแล้วก็รอยสิวที่ยัง ไม่ค่อยหายดีนะคะ ก็จะลงไปที่หน้ากลิ่นมีความหอมมากนะคะ แล้วก็คือถ้าเห็นในกล้องเนี่ยมันจะเหมือนแบบสีพอดีกับผิวนะคะ แต่จริงๆอ่ะผิวปาล์มมันจะ ขาวกว่านิดนึง แล้วก็จะดูอันนี้ก็จะดูเข้ม น่าจะเห็นกันนะว่ามันดูเข้ม มันจะดูเข้มแล้วคืออันเนี้ยมันจะให้ความ ฉ่ำเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ฉ่ำมาก เดี๋ยวจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ มีความเข้มกว่าผิวแบบ โอเคปามก็ลงให้ดูครึ่งหน้านะคะ เป็นครึ่งหน้านี้ก็จะเห็นเลยว่ามันจะไม่ค่อยให้การปกปิดสักเท่าไหร่ แล้วก็ให้ผิวที่มีความฉ่ำ แต่เนี่ยเนื่องจากว่าสีมันเข้มกว่าผิวปามไประดับหนึ่งนิดนึงแหละ มันก็เลยจะทำจริงๆมันก็ดูโอเคแหละนะ ก็เดี๋ยวไปใช้แป้งที่มันขาวกว่านะคะ เนี่ยเห็นปะผิวมันจะดูแบบฉ่ำอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ เนื้อสัมผัสคือเบาสบายหน้ามากอะเราลงฝั่งนี้บ้างนะคะ ซึ่งก็จะมีรอยหนามซึ่งมันก็ปกปิดไปได้แบบ นิดหน่อยไม่ได้ปกปิดเยอะนะคะ แต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าหน้าเข้มมาก ในกล้องรู้สึกยังไงบ้างอะคือ คนดูอะเราไม่รู้หรอกแต่ว่าณตอนนี้เราส่องกระจกเราจะเห็นว่าหน้าเราเข้ม เป็นคนผิวแทนเลยซึ่งอากาศแบบนี้เนี่ยมันเย็นอยู่ใช่ไหมมันเป็นอากาศแบบหน้าหนาวของประเทศไทยของไทยแลนด์ของกรุงเทพมหานครมันก็จะเย็นๆนิดนึงนะคะ ซึ่ง มันแทบจะแบบพูดว่ามันแทบจะไม่ไหลเยิ้มเลยเพราะอากาศมันแบบอยู่ในช่วงแบบเย็นๆสบายๆหน้าอุ้ยหน้าเข้มมากทำไงดีหน้าเข้มมาก แต่คือเนี่ยมีความชอบ finish ของตัว cushion มากเพราะว่ามันเรียกว่าไงดีมันแบบ มันจะฉ่ำมันจะสวยมันดูผิวสวย แล้วก็ไม่ได้ให้การปกปิดที่แบบกริบมากแต่ว่าผิวมันดูสวยนะคะ แต่เนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะเข้มไปมันก็จะลงคอนซีลเลอร์ที่มีความ ขาวนะคะ คือจริงๆอะคอนซีลเลอร์อันนี้มันพอดีผิวปาล์มมากเลยก็คือคอนซีลเลอร์ของ ODBO ซึ่งปาล์มก็จะลง ซ้ำๆไปนะคะโอ้พอลงคือผิวเข้มมากอ่ะมันดูเข้มมากเดี๋ยวต้องไปใช้แป้งที่มีความขาวนะคะ เดี๋ยวปาล์มไปแต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ทุกคนปามก็ไปแต่งหน้าอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคส้มๆแบบนี้นะคะ ซึ่งน่ารักสดใสมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเจ้าตัว cushion จาก Nee Cara ที่เป็น cushion ยูนิคอร์นนะคะ ซึ่ง ทุกคนที่น่าจะเห็นกันอยู่แล้วว่ามันเข้มกว่าผิวปาล์มซึ่งเข้มจริงเข้มจัง ฉะนั้นก็คือเหมาะสำหรับคนที่ผิวสองสีเลยทีเดียวนะคะสำหรับเบอร์ N20 นี้ แต่พอปาล์มลงแป้งที่มีความขาวกว่าใบหน้าเนี่ย มันก็จะดูแบบกลืนกันนะ มันก็ไม่ได้ดูกระโดดลอย หรือว่าดูแบบ หน้าหมองเหมือนของเข้าหรืออะไรนะคะ ส่วนตัวเท่าที่ลองใช้มาแล้วนะคะ ประมาณ 2 วันนะคะ 2 วันก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็วันนี้รวมเป็นวันที่ 3 นะคะ คือต้องบอกว่าตัวนี้ให้การปกปิดลักษณะคือน้อยจนถึงปานกลางนะคะ แล้วก็งานเป็นงานผิวเป็นแบบผิวฉ่ำๆ glow สวย แต่ไม่เยิ้มนะคะ ถ้าถามถึงความคุมมันอะไรไหมไม่อะไม่คุมมันแต่ว่าไม่ได้ทำให้หน้ามันเพิ่ม คือลักษณะคือเขาเป็นความเหมือนแบบเป็นผิว glow ฉ่ำๆสวยๆ ก็คือรองพื้นมันเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะ ฉะนั้นมันจะไม่ได้ช่วยเรื่องคุมมันอะไรหรอก ส่วนความเป็นคราบไหมตัวรองพื้นไม่เป็นคราบค่ะ แต่ถ้าใช้กับ แป้งที่เรียกว่าไงเนี่ยใช้แป้งที่ผิด มันก็จะเป็นคราบได้ แป้งที่ผิดลักษณะคือสมมติอย่างปาล์มใช้แป้งโพลีในการตบหน้า 3 วันที่ผ่านมา ถ้าใช้กับพัฟโพลีหน้าเป็นคราบ ให้ไปใช้กับพัฟที่เป็นพัฟแบบพัฟแป้งฝุ่นปกติอะที่มันเป็นพัฟอยู่ในแป้งฝุ่น อันนั้นมันจะไม่ทำให้หน้าเป็นคราบ ฉะนั้นอุปกรณ์วัสดุก็มีความสำคัญในการใช้งานนะคะ ตัวแป้งคือดีนะ ตัวแป้งเนี้ยคือดีมันจะทำให้หน้าแบบกลมกลืนดูดีดูแบบนวลสวยนะคะ พอมาใช้กับตัว cushion ตัวนี้นะคะ ในระหว่างวันเดี๋ยวสักพักถ้าเกิดแป้งมันเซ็ตตัวเราไปสักพักอะมันจะขับน้ำมันออกมา แล้วมันจะทำให้ผิวมีความแบบอิ่มน้ำฉ่ำวาวสวยดูสุขภาพดี เป็น cushion ที่สุขภาพดีมากๆเลยทีเดียว แล้วปามว่าเหมาะสำหรับคนที่หน้าแห้ง ใครเป็นคนหน้าแห้งมากๆ ใช้เลยในช่วงนี้แล้วก็ไม่ต้องลงแป้งแล้วก็ออกไปเฉิดฉาย ในชีวิตประจำวันได้เลย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงอากาศเย็นของจังหวัดกรุงเทพมหานครของเราตอนนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่นก็ใช้ได้ถ้าคนเป็นคนผิวแห้ง แต่ถ้าเป็นคนผิวมันคุณจะต้องมี primer หน้า Face Primer ที่ต้องการความคุมมันไว้ก่อนนะคะ ลงก่อนสัก 5-10 นาทีแล้วค่อยลงตัว cushion ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นค่อยตบด้วยแป้งฝุ่นหรือแป้งพับผสมรองพื้นหรืออะไรก็แล้วแต่ของคุณที่มันล็อกความคุมมันนะคะ มันก็จะอยู่ติดทนนานไปตลอดทั้งวันนะจ๊ะ แล้วเท่าที่ลองพี่ปาล์มหน้ามัน drop ไหม เพราะพี่ปาล์มบอกว่าสี N20 เนี่ยมันเข้มกว่าผิวพี่ปาล์ม คือปาล์มได้มีโอกาสใช้แล้วก็ถามเพื่อนร่วมงานว่าพี่หน้าหนูมันหมองไหมหน้ามันคล้ำไหมหรืออะไรไหมเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นอะไรนะหน้ายังแบบสวยอยู่เหมือนเดิม ฉะนั้นก็คือแป้งก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่เราจะเอามาลงในตัว cushion ตัวนี้คือเนื่องจากว่าปาล์มเลือกสีมาเข้มไปกว่าตัวเองด้วยถ้าเลือก N21 น่าจะพอดีไม่ต้องใช้แป้งที่มีความขาวกว่าใบหน้านะคะ ก็คือโดยรวมก็คือว่ามันไม่มีอาการหน้า drop ระหว่างวัน ถือว่าค่อนข้างทำดีเลยทีเดียวนะจ๊ะ ใครที่กำลังสนใจอยู่ก็ลองดูก็แล้วกันซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองในช่วงปีใหม่ก็ได้ ซื้อให้เพื่อนก็ได้นะคะ มีให้เลือก 3 สีเลยก็คือ N22 N21 N20 ซึ่ง N22 คือเบอร์ที่ขาวที่สุด แล้วก็ 21 คือเบอร์กลาง สุดท้ายคือเบอร์ N20 ที่ใช้บนหน้าปาล์มที่เห็นเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ซึ่งก็เหมาะสำหรับคน 2 สี แต่ว่าผิว 2 สีลักษณะที่ไม่ได้เข้มแบบเข้มมากเข้มแบบ N40 ปาล์มว่าใช้ไม่รอดน่าจะขาวกว่าปกตินะคะ วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามปาล์มด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามทั้งใน follow ด้วยทั้งใน Twitter IG หรือว่าแฟนเพจนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีของแจกบ่อยมาก แล้วใกล้ปีใหม่อาจจะมีของแจกเพิ่มนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย